คำว่าวิปัสสนาญาณแปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง ใช่ไหม คำว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงหมายความไม่ฝืนความเป็นจริง ทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนแบบนี้ ก็เพราะว่าคนเราที่เกิดมาในโลก รู้แจ้ง เห็นแต่นึกไม่จริง ไม่ยอมรับความเป็นจริง ท่านี้เพราะอะไรเพราะว่าคนเราทุกคนเกิดไปแล้วต้องแก่ คำว่าแก่เนี่ยก็หมายความว่าถ้าเกิดมาหนึ่งวันมันก็แก่หนึ่งวัน เกิดสองวันมันก็แก่สองวันเกิดหนึ่งเดือนก็แก่หนึ่งเดือนมันแก่ขึ้นทุกวันเดินก็ไปหาความตาย รวมความร่างกายเราเกิดขึ้นมาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางไม่มีการทรงตัว แล้วก็มีความตายในที่สุด นี่สภาพของร่างกายเป็นอย่างนี้ ในเมื่อสภาพไม่มีการทรงตัวมีความตายเป็นในที่สุดสภาพของร่างกายก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ในเมื่อความทุกข์มันมีอย่างนี้ เราก็ไม่น่าจะมาเกิดอีก การที่เราจะไม่มาเกิดได้เพราะอะไรเพราะอาศัยหนึ่งศีล หนึ่งทานสองศีลสามภาวนา อันดับแรก บุญที่ส่งผลเราให้ไม่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ เราหวังนิพพานก็หนึ่งทาน ทานการให้เป็นการตัดโลภะความโลภ ค่อยๆตัด สองศีลตัดโทสะความโกรธ สามภาวนาตัดโมหะความหลง แล้วก็จิตใจตั้งไว้โดยเฉพาะว่าถ้าเราตายคราวนี้เราขอไปนิพพาน เอาแค่นี้ก่อนนะใหม่ๆนะ แล้วหลังจากนั้นไปขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ตั้งใจกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่ว่าการรู้ลมหายใจเข้าออกนี่ก็ดีคำภาวนาก็ตาม จะไม่ทรงตัวนานนัก สักประเดี๋ยวเดียวจิตก็จะเลื่อนไปไปคิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรก อย่างนี้ถือว่าเป็นของธรรมดาของนักฝึกใหม่ ใหม่หรือเก่าก็เหมือนกันนะ เก่าก็เอาฮะ เนี่ยเมื่อรู้ตัวจิตจิตเลื่อนไปมีลมฟุ้งซ่านเข้ามาครอบงำ รู้ตัวก็เริ่มต้นใหม่ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใหม่หายใจเข้ารู้อยู่หายใจออกรู้อยู่ เข้าหรือยาวรู้อยู่สั้นออกสั้นแล้วออกยาวรู้อยู่ ก็รวมความว่า ถึงแม้ว่าจะมีเวลาเล็กน้อย ก็ให้พอใจกับจิตทรงตัว ชนิดการเจริญกรรมฐาน อย่าใช้เวลาให้นานเกินไป ข้อสำคัญก็มีอยู่ว่าอันดับแรกถ้าเป็นขณิกะสมาธิก็ดี สมาธิเล็กน้อยจะทรงตัวไม่ได้นาน ถ้าใครเขาคุยไว้ว่าเวลานานดีก็อย่าเชื่อเขา ให้ถืออารมณ์จิตทรงตัวเป็นของดี เราทำเวลาห้านาทีถ้ามาทรงตัวได้หนึ่งนาทีก็ควรจะพอใจ ว่าขณะใดที่จิตมีสมาธิเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดี ขณะนั้นจิตไม่คิดถึงเรื่องอื่นถือว่าเป็นจิตว่างจากกิเลส ตอนนี้คำภาวนาควรจะว่าอย่างไง คำภาวนานี่ไม่จำกัดในการฝึกเบื้องต้น แต่โดยมากพระโบราณอาจารย์ทั้งหลายมักจะแนะนำ ให้ภาวนาพุทโธ เพราะพุทโธนี่เป็นชื่อพระพุทธเจ้า เรียกว่าพุทธานุสติมีความสำคัญมาก หายใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธ หรือว่าถ้าใครเคยฝึกมาแล้วคล่องแบบไหนภาวนาแบบนั้นไม่ต้องเปลี่ยนใช้ได้ คือต้องการจิตเป็นสมาธิ ต่อมาสมาธิสูงขึ้น ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิ ตอนนี้มีปีติเป็นพื้นฐานปีติคือความอิ่มใจ ตอนนี้ต้องระวัง ในช่วงนี้นะต้องระวังเพราะว่ามันจะไม่อยากเลิก ทำแล้วก็มีอารมณ์ชุ่มชื่นมีอารมณ์สว่างมีจิตเป็นสุข ถ้าไม่อยากเลิกแต่ถึงเวลาควรพักไม่พัก ทำเรื่อยไปไม่ช้าก็เป็นโรคเส้นประสาท ที่เขาบอกว่าเจริญกรรมฐานนั้นเป็นบ้าบ้าตรงนี้นะ ไม่ใช่กรรมฐานทำให้เราบ้าเราอยากบ้าเอง ใช่ไหม ฉะนั้นการเจริญกรรมฐานต้องถือเอาจิตสะอาดและจิตสบายเป็นสำคัญ ถ้าถึงเวลาควรพักเวลาไหนต้องพักตามนั้นอย่าฝืน ถ้าถึงเวลานอนก็ภาวนาให้หลับไปอันนี้ดีกว่า อย่างนี้เป็นกรรมฐานเบื้องต้น ถือว่าอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌาน ต่อมาถ้าจิตเข้าถึงฌาน จิตเข้าถึงฌานที่หนึ่งจะมีอารมณ์ห้าอย่าง จะไม่ต้องจำหรอกนะ ยังไง จำไม่ยุ่งเปล่ามั้ง บอกไว้หน่อยๆแต่ไม่ต้องจำคือหนึ่งวิตก นึกว่าเราจะภาวนา นึกว่าเราจะรู้ลมหายใจเข้าออก สองวิจาร รู้ว่าภาวนาถูกหรือไม่ถูกหายใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้น สามปีติ ความอิ่มใจ สี่สุขมีความสุขสันต์สายอย่างมาก แล้วก็ห้าอุเบกขา วางเฉย จิตไม่ฟุ้งซ่าน อย่างนี้จำยาก เอางี้ก็แล้วกัน ถ้าจิตของเราเข้าถึงปฐมฌานเครื่องสังเกต ที่ว่าหู หูเรายังดีอยู่ ได้ยินเสียงทุกอย่างเขาคุยกันเราได้ยินเขาร้องรำทำเพลงเราได้ยินเขาด่ากันเราได้ยินแต่ว่าเราไม่รำคาญในเสียง สามารถภาวนาพิจารณาไปได้ตามอัธยาศัย อย่างนี้เป็นปฐมฌาน เบื้องต้นเอาแค่นี้พอ พอไหม ไม่พอเดี๋ยวจะพูดไม่จบ แล้วต่อไปอันดับที่สอง ญาติโยมทั้งหลายฝึกมโนมยิทธิที่พูดเมื่อกี้นี้เป็นสุขวิปัสสุขวิปัสสโกนะ การฝึกมโนมยิทธิ เป็นทั้งวิชาสามและอภิญญาร่วมกัน จะถือว่าเป็นวิชาสามอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะวิชาสามได้เฉพาะการเห็นเท่านั้น นรกอยู่ที่ไหนเรานั่งตรงนี้เราเห็น เปรตอยู่ที่ไหนเรานั่งอยู่ตรงนี้เราเห็น เทวดาพระนางฟ้าพรหมอยู่ไหนเรานั่งตรงนี้เราเห็น แล้วพระนิพพานอยู่ที่ไหนเราเห็นแต่เราไปไม่ได้ นี่วิชาสาม ถ้าอภิญญาเห็นได้ด้วยแล้วก็ไปได้ด้วยดังนั้นการฝึกมโนยิทธิเราทั้งเห็นทั้งไปได้จึงเป็นอภิญญา ถ้าญาติโยมที่ปฏิบัติได้มโนยิทธิก็ถือว่าได้กำไรมาก เพราะว่ารู้จริงเห็นจริงหมดความสงสัย แต่ก็จงอย่าประมาทตัวเอง จงอย่าคิดว่าดีแล้ว เพราะถ้าหากได้แค่เพียงฌานโลกี มันยังไม่พ้นนรก ยังมีโอกาสบาปอยู่มากยังมีโอกาสจะลงนรกอยู่มาก นี่ต้องทำตัวถึงขั้นเป็นพระอริยเจ้า เอ๊ะไหวไหม ไหวนะไม่ยาก ถ้าเรายกพระพุทธรูปขึ้นเราก็ไปไหว พระอริยเจ้าเบื้องต้นคือพระโสดาบันมีอะไรไม่มาก หนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย ทุกคนต้องตายแน่ แต่ที่นั่งนี่ใครจะตายก่อนกัน ฉันว่าฉันตายก่อนนะหรือเท่าแก่ หรือเท่าแก่จะตายก่อน ถ้าเท่าแก่ตายก่อนเสียท่านะใช้บางตระกูลนะ เอาแน่ ทุกคนที่นั่งนี่ต้องตายหมด ที่จะตายช้าตายเร็วเรื่องเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ให้มีความรู้สึกว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ก็ได้ ในเมื่อเราคิดถึงความตายก็ต้องตั้งความดีเข้าไว้ คือเราไม่ต้องการลงอบายภูมิ นั่นก็จะได้ก็สอง นับยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ยอมรับนับถือพระธรรม ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ ทั้งสามอย่างนี้ทรงตัวเรียกว่าเข้าถึงไตรสรณคม แล้วก็ประการที่สามทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ คำว่าบริสุทธิ์นี่ต้องบริสุทธิ์ทั้งวันนะทุกวันเลยนะ ถ้าจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้เรียกว่าพระโสดาบันขั้นหยาบใช้ได้แล้ว ถ้าทรงความเป็นพระโสดาบันได้ บาปเก่าๆที่เราทำไว้แล้วไม่สามารถจะให้ผลได้
ต่อไปเสนอข่าว
ซึ่งหมายความว่า
นี้
ถึงแม้เราจะตายลงไปเราเคยฆ่าสัตว์
ผู้บัญชาการทหาร
เราเคยลักทรัพย์
รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เคยประพฤติผิดในกาม
เรื่องนี้
เคยพูดมุสาวาทเคยดื่มสุราเมรัย
แม่ทัพภาคหนึ่งยืนยัน
ทั้งหมดนี่เป็นบาป
การจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่หน้าที่ของทหารเป็นเรื่อง
แต่เมื่อเราเข้าถึงพระโสดาบันแล้วบาปทั้งหมดไม่สามารถจะให้โทษเราได้
กระทรวงสาธารณสุขจัดงานวันอนามัยโลกปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
เอาลงอบายภูมิไม่ได้หนีนรกไป
ระหว่างวันที่สี่ถึงแปดเมษายน กรมส่งเสริมการเกษตรเตรียมเชิญชวน
แล้วขั้นต่อไปในเวลาสิบนาที
ใน สองล้าน คณะมนตรีความมั่นคง
ตอนนี้คนทุกคนที่นั่งเนี่ย
รุนแรงในเขตยึดครองของ
ทุกคนหวังว่าจะไปนิพพานชาตินี้ได้ไหม
รายละเอียดของข่าว
ใครคิดว่าไปได้ยกมือที่
พลเอกห้องศิลาแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้ตอบข้อมูลผู้สื่อข่าว
เออ เท่าเขาวัวว่ะ
ถึงกรณีที่มีข่าว ทหารจะเสนอ
<laughs> ยังไม่เท่าขนวัวนะ
เป็นนายกรัฐมนตรี
ดีมากลูก
ขณะนี้
ดีมากมีกำลังใจดี
และในฐานะ
ถ้าหวังว่าไปนิพพานได้จิตใจก็ตั้งไว้ในความดีอันไปได้แน่
พลเอกสุจินดาคราประยูร อะไรถ้าจะเป็นนายกรัฐมนตรี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนได้มโนมยิทธิได้มีกำไรมาก
เป็นผู้ที่มีความเหมาะสม อย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับเสียงส่วนใหญ่
ถ้าหวังนิพพานจริงๆตอนจะหลับ
ตนขอยืนยันว่า การจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่หน้าที่ของทหารเป็นเรื่องของพรรคการเมือง
พุ่งใจไปนิพพานก่อน ตื่นใหม่ๆยังไม่ต้องลุกพุ่งใจไปนิพพานก่อนแค่นี้เองพอนะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีจะมาจากคนกลางหรือไม่นั้น แม่ทัพภาคที่หนึ่งกล่าวว่า
ได้กำไร
ตนเคยกล่าวหลายครั้งแล้วว่า รัฐธรรมนูญ
ตอนนี้ถ้าคิดว่าจะไปนิพพานไม่ได้
เลือกตั้ง
เราก็จะย่องย่องไป
ดีไม่ได้
ย่องย่องไปสถานที่สถานอานดีไหม
คนกลางซึ่งไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
คราวนี้ไม่ใช้ตาข่ายทีนะ
สามารถ ตนเห็นว่านายกรัฐมนตรีควรจะเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับทั้งในและนอกประเทศ
ใช้ผ้าใบรองรับเลย เมื่อเร็วๆนี้หลังจากหล่อองค์ปฐมเสร็จ
นายนรสายน มีส่วนพัวพันปัญหาค้ายาเสพติดนั้น
วันที่สิบห้า
เป็นเพียงข่าวลือ
วันที่สิบหก
หลักฐานมาแสดงว่าเป็นความจริง
ฉันก็ล้างท้อง
ถ้าเอาข่าวลือมาถือเป็นจริง
ล้างท้องมีอาการผิดปกติ
ก็ไม่เป็นการยุติธรรม ดังนั้นแล้ว
พอล้างท้องมาแล้ว
จะต้องเคลียร์ปัญหา
พระท่านอยู่ด้วยแล้วท่านก็ไปหมดแต่ปกติล้างท้องแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นายธวัชเมฆสวรรค์อธิบดีกรม
แต่วันนั้นมันเกิดเป็นพิเศษ
ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการประชาสัม
เปิดเครื่องแอร์สามตัวไม่เย็น
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เปิดเผยว่า
เปิดพัดลมอีกสามตัวก็ไม่เย็นมันปวดท้องมาก
องค์การอนามัยโลก ให้วันที่ เจ็ด เมษายนของทุกปีเป็น
นับประเดี๋ยวก็เดินเข้าส้วมไอ้เดินก็จะเดินไม่ไหว
สมาชิกจัดกิจกรรมต่างๆ
ท่าทางไม่ดีมาก
เพื่อส่งเสริมสุขภาพพลานามัยของประชาชน
ตอนเวลาสองทุ่มพอนุชเอายาขึ้นไปให้ตามเวลาที่หมอสั่ง
อนามัยโลกได้กำหนดการรณรงค์ในเรื่องของการแข็งแรงโรคหัวใจ
เธอเห็นเข้าก็ถามว่าพระไม่อยู่แล้วบอกพระท่านไปแล้วเพราะว่า
ดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขจึงกำหนดจัดงานวันอนามัยโลกปี
ตามธรรมดานะ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ขึ้น
ท่านก็เลยไม่ห่วง
ระหว่างวันที่สี่ถึงแปด เมษายนนี้
อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ที่บริเวณอาคารบรร เพลิงสวนลุมพินี
เธอจะบอกจะอยู่เป็นเพื่อนบอกจะอยู่เลยเป็นผู้หญิง
เก้าโมง การจัดงานดังกล่าวจะมีการจัดนิทรรศการต่างๆ
ไปข้างล่างถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมากก็จะโทรศัพท์ลงไป
ที่เน้นเกี่ยวกับการป้องกันโรคหัวใจการให้บริการทางการแพทย์
พอเธอกลับไปแล้วก็มานั่งนึกในใจว่าเราเดินก็ไม่ไหว
การตรวจสุขภาพ ตรวจคลื่นหัวใจ วัดความดันโลหิต
ท้องก็ปวดมาก
และให้คำปรึกษาทางการแพทย์อื่นๆ
อากาศก็ร้อนจัด
ตลอดจนการแสดงบนเวทีและกีฬาพื้นเมือง
เปิดแอร์สามเครื่องมันก็มันไม่เย็น เปิดพัดลมไปสามตัวก็ไม่เย็น
สำหรับในวันที่เจ็ดเมษายนซึ่งเป็นวันอนามัยโลก
ก็แสดงว่าร้อนใน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะ
ไม่ใช่ร้อนนอก ถ้าการร้อนในอย่างนี้
อำนวยการวันอนามัยโลก
สมัยโบราณนะ
จะเป็นประธานในพิธีเปิดงานที่บริเวณอาคารบันเทิง
โรคไฟธาตุแตกตาย ที่นี่ไฟธาตุมันไม่แตกมันลุก
สวนลุมพินี เวลาประมาณเก้านาฬิกา
ใช่ไหม
ส่วนในตอนเช้าวันเดียวกันเวลาหกนาฬิกาสามสิบนาที
ก็กลับมานั่งที่เตียงสองทุ่มครึ่ง
จะมีการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพด้วย
ก็มานึกในใจว่าถ้าห่วงขันธ์ห้าแบบนี้จะเอาอะไรดีกับเราเกิดขึ้น
คณะกรรมการอำนวยการวันอนามัยโลกปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ไม่มีความหมาย
จึงขอเชิญผู้สนใจไปร่วมงานวันอนามัยโลก
เลิกห่วงกันดีกว่า
ที่สวนลุมพินี
มันอยากจะตายก็เชิญตายเรื่องตายเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา
ระหว่างวันที่สี่ถึงแปดเมษายนนี้โดยทั่วกัน
ก็เอนตัวลงนอน
นายวิจิตรสุขพินิจ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
มันก็เริ่มปวดท้องใหม่ปวดเสียดมาก
จากการติดตามภาวะเศรษฐกิจของไทยในช่วงที่ผ่านมา
ก็เลยบอกว่ามึงอยู่เนี่ยกูไปแล้วเว้ย
สถานการณ์ด้านต่างๆยังเป็นไปตามที่เคยคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้
ไม่หนีไปเฉยๆนะ ไม่หนีไม่ลามาเฉยๆ
ไม่ว่าจะเป็นด้านการขยายตัวของเงินฝากซึ่งนับตั้งแต่เดือนสิงหาคม
อย่างอภิชาติเนี่ย
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่เป็นต้นมา
มันมาบ่อย ไม่หนีไม่ลามาเฉยๆก็เลยหนีไป
การขยายตัวของเงินฝากก็ยังมีการขยายตัวอยู่ระหว่างร้อยละยี่สิบสองถึงยี่สิบสามมาตลอด
หนีไปบ้านใหม่
ส่วนด้านการขยายตัวของสินเชื่อนั้น
ก็ไปพบพระพุทธเจ้าที่ท่านหลายองค์
ยังมีการขยายตัวอยู่ในระดับไม่เกินร้อยละยี่สิบ
พบเยอะ
สำหรับภาวะเงินเฟ้ออยู่ในระดับไม่เกินร้อยละห้า
ท่านนั่งเป็นประธานองค์ปฐมเป็นประธาน
ด้านการส่งออกของไทย
ท่านถามว่าหนีเข้ามาด้วย
ยังมีการขยายตัวอยู่ในระดับร้อยละยี่สิบสาม
บอกไม่หนีครับ ผมมาบ้านผม
ขณะที่การนำเข้าได้ชะลอลง
ท่านบอกว่าโอกาสยังไม่ถึงบอกไม่เป็นไร
เราในส่วนของการตลาด การเงินจึงไม่มีความจำเป็นอะไร
ผมพักก่อน ถ้าเจ้านั่นมันยังมีลมหายใจอยู่ผมจะกลับ
ประเทศไทย ต้องเข้าไปแทรกแซงตลาดในช่วงนี้
แต่ถ้าเจ้านั่นไม่มีลมหายใจผมไม่กลับ
กลไกตลาดส่วนในเรื่องที่
ก็เลยไปนั่งคุยกับท่าน
ธนาคารพาณิชย์ของไทยจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนั้น
ท่านก็คุยด้วย
นายวิจิตรสุขพินิจกล่าวว่า
พอคุยไปคุยมาท่านก็บอกว่า
ธนาคารแห่งประเทศไทยจะยังไม่เข้าไปแทรกแซงตลาดการเงินช่วงนี้แม้สภาพคล่องยังมีสูง
เมื่อสร้างมณฑปฉันเสร็จ แล้วปีหน้าบรรจุบรมธาตุที่เกศฉัน
โดยให้เป็นไปตามกลไกตลาด ส่วนผลต่อ
ถ้าปีโน้นคำว่าปีโน้นหมายถึงสามเจ็ดนะ
ต่อท่าทีธนาคารพาณิชย์จะปรับลดนโยบายดอกเบี้ยอีกนั้นคาดว่าจะไม่มีผล
ให้หล่อพระศรีอาน ถามว่าทำไมจึงต้องหล่อพระศรีอาน
โดยคิดว่าจะเป็นไปตามคาดการณ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยเหมือนเดิม
ท่านบอกว่าทองที่เขาถวายมาเพื่อหล่อฉันนะมันยังไม่หมด
นายอุดมเดชมณี
ก็บอกว่าเอามาหมดแล้วครับ
อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดเผยว่า
ถ้าบอกยังไม่หมด
กรมส่งเสริมการเกษตรได้เตรียมแผนช่วยเหลือเกษตรกรในภาวะฝนแล้งโดยกรมส่งเสริมการเกษตร
มันยังมาไม่ถึง ก็เป็นความจริง เวลานี้ทองส่งไปทางไปรษณีย์เกือบกิโลวัตต์
ได้แต่งตั้งคณะทำงานติดตามโครงการส่งเสริมการปลูกพืชฤดูแล้งในระดับภาค
เกือบกิโลนะ เออ ไม่ใช่กิโลวัตต์นะกิโลกรัมไม่ใช่กิโลเมตร
เพื่อเร่งรัด และควบคุมการเพาะปลูก พร้อมทั้งติดตามสถานการณ์
ที่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเลย
ต่างๆ
แต่ทองมาหลายกิโลนะหลายสิบกิโลมาไกลอย่างขอนแก่นในเชียงใหม่เนี่ย
นอกจากนี้ยังมีการเตรียมแผนผังป้องกันพื้นที่เพาะปลูกและแหล่งน้ำใกล้เคียง
ก็เป็นว่าท่านสั่งให้หล่อพระศรีอาน
วิเคราะห์สภาพภูมิอากาศเพื่อประสาน
ก็ถามว่าจะหล่อแบบไหนท่านก็เรียกพระศรีอานมา
ทานเทศบาลสุขาภิบาลหน่วยงานต่างๆในการจัด
พระศรีอานมาความจริงพระศรีอานในสีท่านสวยมากแสงสว่างมากมีหลายสี
น้ำช่วยเหลือผู้เพาะปลูกทันทีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน
เคยเห็นไหม
ทั้งยังเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกร
สีเยอะนะพระศรีอานนี่นะ
ปลูกพืชไร่
สวยมากสว่างมากด้วย
ที่ใช้น้ำน้อย แทนการ
ก็ถามว่าถ้าจะหล่อท่าน
รวมทั้งให้เกษตรกรทำการเพาะปลูก
สมเด็จสั่งให้หล่อท่านให้หล่อแบบไหนทำแบบให้ดูที่
แล้วกับแผนการระบายน้ำชลประทาน
แล้วก็ยืนขึ้น
และในระยะการเพาะปลูก
แต่ว่าเครื่องแบบทั้งหมดเป็นชุดสีขาวใสหมด
เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร จะติดตามให้คำแนะนำความรู้
ก็บอกว่าตามธรรมดาท่านไม่ใช่ชุดสีใสท่านมีหลายสี
ในสภาวะแห้งแล้งอย่างใกล้ชิดด้วย
ทำไมทำแบบนี้ท่านบอกเป็นการตัดกิเลสเรื่องสี
กรมเศรษฐกิจการพาณิชย์คาดการณ์สถานการณ์ข้าวไทยในช่วงไตรมาสแรกของปี
เป็นความพอใจของท่านนะ แต่ว่ามือขวาถือจักร
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ว่า
มือซ้ายถือพระขันแต่ความจริงเคยเห็นทุกครั้งไม่เคยเห็นจักรไม่เคยเห็นพระขันแต่วันนั้นท่านทำให้ดู
จะส่งข้าวออกได้ล้านสองแสนตัน มูลค่าประมาณแปดพันสี่ร้อยหกสิบแปดล้านบาท เพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปี
ยืนเหยียดแขนตรงธรรมดาไม่ใช่ตั้งท่ารบ
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งส่งออกได้ล้านหนึ่งแสนตัน
ถามว่ามีจักรมีพระขันไว้ทำไม
เจ็ดพันสามร้อยสามสิบสี่ล้านบาท
เพราะถ้าคนกิเลสหนาต้องใช้จักร
เนื่องจากมีการส่งออกไปยังอินโดนีเซียและประเทศในกลุ่มแอฟริกาเพิ่มขึ้น
คนกิเลสบางก็ใช้พระขันรูปบางเคาะบาง
รวมทั้งเริ่มมีการส่งมอบข้าวให้รัสเซียรอบแรก
อย่างที่พระเจ้าเทศกันแรกเทศ
จำนวนสามแสนตัน
คณาจารย์เทศธรรมจักรใช่ไหม
ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมศกนี้
คณาจารย์นี่ต้องเทศมาก ไม่งั้นก็หามีความรู้น้อยเขาเขาไม่เชื่อ
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้านี้ ความต้องการข้าวในตลาดแอฟริกาเพิ่มขึ้น
ถ้าคนที่ไม่เคยศึกษามาเลยก็เรียกว่ารู้น้อยๆพอ
โอกาสที่ไทยจะขยายตลาดข้าวในประเทศและผู้นำเข้าที่สำคัญจึงมีมาก
เทศน้อยๆพอฟังได้ จากนั้นท่านเทศก็ว่ากะลิบอกว่ากะลิบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อเห็นธรรมะ
ซึ่งหากมีการส่งมอบข้าวให้ต่างประเทศอย่างสม่ำเสมอ ก็คาดว่าราคาข้าวในประเทศ
แค่นี้เอง แต่ว่ากะลิก็ได้พระอรหันต์
จะทรงตัวในระดับใกล้เคียงกับราคาเป้าหมาย แม้ผลผลิตข้าวปี
นี่พระอาทิอานก็ท่านทำภาพไปดูแล้วก็ถามว่า
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จะเพิ่มขึ้นมากก็ตาม
พระเจ้าท่านก็ฝาก
อย่างไรก็ตามการขยายส่วนแบ่งการตลาดข้าวไทยควรจะเน้นที่การปรับปรุงคุณภาพข้าว
ว่าคนของฉันก็ดี คนของลูกชายของฉันก็ดี
และการบรรจุหีบห่อให้ตรงกับความต้องการของตลาด
ถ้าไปนิพพานไม่ได้ขอฝากด้วยนะ
โดยเฉพาะตลาดประชาคมยุโรป
พระศรีอานท่านก็ย้อนมาบอก
ซึ่งไทยมีส่วนแบ่งการตลาดรองจากสหรัฐมาก
ผมก็ฝากคนของผมด้วยครับ นั่น
สำหรับตลาดสำคัญในเอเชียซึ่งไทยมีส่วนแบ่งการตลาดสูงเช่นสิงคโปร์ฮ่องกง
<laughs> ไม่รู้ใครฝากใคร <laughs> ไม่เสียท่า คนของผมเวลานี้มีหลายแสนคน
และ มีข้อสังเกตเกี่ยวกับตลาดมาเลเซียว่า
เฉพาะที่ประเทศไทยนะ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ท่านก็หลายคน
มาเลเซียนำเข้าข้าวจากเวียดนามเพิ่มมากขึ้น
เยอะ เป็นแสนเหมือนกัน
ดังนั้นการขยายการส่งออกข้าวของเวียดนามในปี
ที่เขาไม่มาก็มีนะ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ก็ถามว่าถ้าหากจะเกิดทันสถานท่านทำยังไงเออเข้าท่านะ
จึงอาจจะส่งผลกระทบต่อส่วนแบ่งตลาดข้าวในมาเลเซียได้
เผื่อพลาดชาตินี้นะพวกที่ไม่ยกมือเมื่อกี้เนี่ย
นายชุมพลทิพยารัตน์ โยธาธิการจังหวัดปราจีนบุรีเปิดเผยว่า
<laughs> เผื่อพลาดชาตินี้
จากการที่จังหวัดปราจีนบุรีเป็นเมืองปิด
ถ้าบอกเอางี้ก็แล้วกัน
เนื่องจากถนนสายหลักไม่ทางเข้าเมือง
ถ้าเขาต้องการเกิดให้ทันสมัยผม
การขยับเยื่นทางเศรษฐกิจจึงเชื่องช้ามาก
แล้วก็บรรลุสมัยนั้นให้ปฏิบัติตามนี้คือหนึ่ง
โยธาธิการจังหวัดได้ศึกษาและพบว่า
สาศีลห้าบริสุทธิ์
ก่อสร้างถนนสายบ้านปากคลองหกวา
ประการที่สองทรงกบฏกำบทสิบบริสุทธิ์
บ้านเจ้า ระยะทางเจ็ดสิบกิโลเมตร จะสามารถย่นระยะทางจากปราจีนบุรีไปกรุงเทพ
ทั้งสองอย่างนี้ทั้งวันปกติและวันพระทุกวันนะ
ได้ถึงเจ็ดสิบกิโลเมตร จากเดิมที่ต้องใช้เวลานานถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตร
ศีลห้ากับบทสิบก็บวกกันแล้วเป็นสิบเอ็ด
และสามารถเชื่อมโยงกับจังหวัดอื่นๆได้รอบ
กำหนดสิบทางกายมีสามหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกาม
โดยรอบราชอาณาเขต จึงได้เสนอโครงการเขตกรมโยธาธิการและได้รับการเห็นชอบแผนงานสร้างถนนสถาน
ต่อด้วยศีลห้าอีกข้อหนึ่งคือไม่ดื่มสุราและเมรัย
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
เป็นสี่นะ
พร้อมกับปรับปรุงบูรณะลาดยาง
ทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบ
และสร้างท่อพิชิตารามบ้านปากคลองหกวา
ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล
ความยาว ยี่สิบ กิโลเมตรให้จอด
ทางจิตใจก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม
จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ไม่เมื่อเขายังไม่บอกให้เราไม่ต้องการ
ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาที
ประการที่สอง ไม่ความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่อาฆาตมาตร้ายใครไม่จองร้านจองผลาญใคร รายการที่สาม สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจ้า ปฏิบัติแต่ศีลห้ากบฏสิบให้ครบถ้วน ถ้าทำได้อย่างนี้ทุกวันตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะตาย ถ้าตายก็ไม่ลงนรก เมื่อเกิดเป็นเทวดานางฟ้าหรือพรหมก็มีอำนาจวาสนาบารมีมากมีมเหสขามากคือมีฤทธิ์มาก และเมื่อเกิดสมัยผม ผมเทศเพียงแค่หัวข้อย่อๆอย่างเราเทศกับวักกะลิเมื่อกี้นี้นะ ถ้าวักกะลิบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อเห็นตถาคต แค่นี้เขาจะบรรลุมรรคผลทันทีเป็นโอคติตัญญู
อย่างไรก็ตามในสถานการณ์เช่นนี้
นี่ถ้าหย่อนลงมาบางท่าน ตั้งใจรักษาศีลห้าครบ กบฏสิบครบ แต่ครบมั่งรั่วมั่ง บางครั้งก็เผลอใช่ไหม ส่วนใหญ่รักษาได้ดีแต่ว่าบางครั้งก็เผลอไป อย่างนี้เป็นวิปติตัญญู อธิบายเป็นแค่หัวข้อยังเข้าใจไม่พอ ต้องอธิบายนิดหน่อยจึงเข้าใจ อย่างพยศ พยศที่ฟังเทศจากพระเจ้าจบแรกสั้นๆเป็นพระโสดาบัน พอพ่อไปพระเจ้าเทศซ้ำกันในอีกครั้งหนึ่งเป็นพระอรหันต์ ถ้าถ้าบางคนไม่สามารถจะรักษาวันปกติได้ดี ก็ให้ตั้งใจรักษาวันพระ วันปกติบกพร่องบ้างไม่เป็นไร แต่วันพระต้องเต็ม เอาเฉพาะวันพระนะ วันพระต้องเต็มทุกอย่าง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบางคนมีความจำเป็นต้องทำบาป เพราะอะไรไหม
มีกระแสข่าวว่า
อย่างพวกค้าขายเนี่ยมีความจำเป็นมากต้องโกหก
เสนอชื่อขึ้นทูลเกล้าทูล
ใช่ไหม
แต่งตั้งเป็นนายก
เออพวกล้างท่อก็เหมือนกัน
เรื่องนี้พลเอกวิมล
ต้องโกหกเหมือนกัน
รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด
นะ บางคนก็มีอาชีพเป็นปาณาติบาตเขาจำเป็นต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไอ้นี่ถือว่าอาชีพมีความจำเป็นจะไม่ทำแบบนั้น มันก็ไม่มีจะกิน แต่ว่าข้อไหนรักษาได้ให้ทรงไว้ ข้อไหนรักษาไม่ได้มันจำเป็นอาชีพก็ทำไป แต่ว่าวันพระต้องเต็ม เฉพาะวันพระนะ ต้องมีศีลห้าด้วยกำหนดสิบด้วยครบถ้วนอย่าบกพร่องไม่ได้ อย่างนี้เป็นนัยยะ ท่านบอกว่าถ้าเกิดในศาสนาผม พวกนี้เทศครั้งหนึ่งสองครั้งยังไม่รู้เรื่อง
เมืองหัวหน้าพรรคพลังธรรมได้
ถ้าเทศสามสี่ครั้งเก็บเล็กเก็บน้อยก็เป็นพระอรหันต์ได้
เห็นด้วยอย่างยิ่ง
เห็นไหมเป็นสามชั้นนะ
ถอนตัวจากการเป็นนายกรัฐมนตรีใน
รวมความว่าทุกคน ถ้าไม่มั่นใจว่าจะไปนิพพานได้ในชาตินี้ ให้ตั้งใจไว้จุดหนึ่งว่าเราต้องการนิพพานในชาตินี้เราต้องการ หากว่าเราไม่ไม่ไม่สามารถไปนิพพานได้เราจะไปสถานทันสถานพระที่อ่าน นี่ก็เลยถามท่านต่อไปอีกนิดหนึ่ง ถามท่านบอกว่าพระฎีกาจารย์ทั้งหลาย เห็นว่าในสมัยของท่านมีต้นกระประพฤกษ์ คนจะอยากได้เงินอยากได้ทองก็ไปสอยที่นั่น มีเชือกดึงให้หล่นออกมามีจริงไหมท่านบอกไม่จริง ฉันก็เขียนไม่หน่อยแล้วสิ ท่านฎีกาอาจารย์ เจ้าของบอกไม่จริงอะ ถามว่าแล้วจะรวยได้ยังไงจะสวยได้ยังไง ท่านบอกคนที่มีศีลเป็นเหตุให้เกิดความสวย
แล้วก็มีความรับผิดชอบอยู่
มีศีลห้ากบฏสิบนี่สวยทุกคน
ที่จะต้องได้รับผล
ประการที่สองขโมยไม่มี เพราะทุกคนรักษาศีลรักษาศีลข้อที่สองได้ ประการที่สามคนไม่ดื้อด้านก็รักษาศีลข้อที่สามได้ ประการที่สี่พูดจริงทำจริงทุกอย่างวาจาเพราะเพราะรักษาศีลข้อที่ห้าได้
ไม่เอ่ยชื่อนะครับ
แล้วก็คนทุกคนจะไม่ปวดศีรษะจะไม่เป็นโรคซึมเศร้าจะไม่เป็นโรคบ้าเพราะเว้นจากดื่มตามดื่มสุราจะมีอะไร
พรรคพลังธรรม เรียนกับพี่น้องประชา
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่จะทันศาสนาผมต้องมีทานบารมีนำหน้า
เข้าไปเป็น
อย่างถวายสังฆทานเป็นต้น คนที่ถวายสังฆทานแม้แต่ครั้งเดียวก็เป็นมหาเศรษฐี อย่างพวกเราโอ้โห ไหลมหาเศรษฐีเราเขียนติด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 มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีแหมยาวเหยียดนะ ห้อยท้ายนะ
เลือกพระ
ก็เป็นว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัท หากว่าทุกท่านหรือหลายท่าน
ดังนั้นจึงเป็นไปได้
ที่คิดว่าจะไปนิพพานชาตินี้ไม่ได้แต่ตั้งใจไว้ก่อน
พรรคพลังธรรมได้
มันไม่แน่นัก
น่าจะมีการเลือกตั้งนะครับว่า
เพราะการไปนิพพานไม่ใช่ของยากเกินไป
ไม่เกิดเหตุการณ์ปุบปุบ
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนัก
ทันทีทันใด
แล้วแน่นอนไม่ได้ว่าทุกคนฟังอยู่เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง การเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความปวดความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ฟังจนชิน
ไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะเอาคนกลางมาเป็นนาย
แล้วฟังมาอยู่เสมอว่าการเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมหรือนางฟ้าก็ตามมีความสุขไม่แน่นอน
ขณะนี้กระแสประชา
เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีต้องกลับมาเกิดใหม่
แม้กระทั่งประเทศ
เราต้องการนิพพาน
ของเผด็จการ
จิตถ้าต้องการนิพพานวันนิดคิดว่าเราจะไปนิพพาน
ก็น่าจะ
จิตก็เริ่มสร้างความดี
มากขึ้นมากขึ้นถ้าเป็นสมัย
นี่บุญเราก็ทำทานเราก็ให้ศีลก็รักษาภาวนาก็เจริญ ขณะที่จะตายบุญรวมตัวกัน
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น
ตอนนั้นไม่แน่นอนนัก
สภาพ
ถ้าเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหมเห็นพระอรหันต์เห็นพระพุทธเจ้า เกิดเบื่อหน่ายความเกิดขึ้นมาในเวลานั้น
แต่อย่างใด
ว่าการป่วยของเรามีแต่ความทุกขเวทนาอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก ถ้าจิตคิดเพียงเท่านี้ทุกคนจะไปนิพพานทันที
ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว
แต่ว่าบังเอิญมันไม่คิด ก็หวังตั้งใจว่าเราจะไปทำศาสนาพระศรีอานใช่ไหม ที่ตอนนั้นน่ะช้อนกันหนักต้องใช้ ต้องใช้ผ้าใบ ไม่ใช่ตาข่ายแล้วฮะ ก็รวมความว่า หลังจากนี้ไปก็ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายหวังไว้สองจุดกันพลาด ว่าชาตินี้เราจะไปนิพพาน ถ้าเราไปนิพพานชาตินี้ไม่ได้เราจะไปทันทันศาสนาพระศรีอาน ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าก่อน แต่นี่ท่าน ท่านชี้แจงมาเองนะฟังมาเอง ไอ้ที่ว่ารวยรวยนะรวยแน่เพราะทานบารมี ถ้าคนสมัยนั้นสวยสวยแน่เพราะศีลบารมี คนสมัยนั้นไม่มีไม่มีโทษทางทรัพย์สิน ไม่มีภัยทางทรัพย์สินเพราะรักษาศีลข้อที่สองได้ คนสมัยนั้นไม่ดื้อด้านอ่อนโยน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะรักษาศีลข้อที่สามได้ คนสมัยนั้นพูดเพราะเพราะรักษาศีลข้อที่สี่ได้ คนสมัยนั้นไม่ปวดศีรษะไม่เป็นโรคซึมเศร้าไม่บ้าเพราะไม่กินเหล้าเมายา ไอ้ที่กินแล้วก็แล้วไปจะตามนึกถึงมันนะ ตั้งใจไว้ตามนี้นะญาติโยมนะเอาชักเหนื่อยแล้วสิ มันไม่หาพระดีกว่าตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐานนะ